ค่ะต่อไปนะคะเป็นข้อที่14ค่ะบอกว่าหลอด รูปตัว U ปลายเปิดทั้งสองข้างมีขดลวดเหล็กขดอยู่ภายในฝั่งปลายด้านหนึ่งใส่น้ำไว้ที่ก้นหลอดดังรูปนะคะเมื่ออุณหภูมิคงที่แล้วก็เวลาผ่านไป1เดือนระดับน้ำจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเพราะเหตุใดค่ะ ข้อ1นะคะบอกว่ากและขเนี่ยยังคงเท่ากันก็คือระดับน้ำสองข้างนั่นเองนะคะยังคงเท่ากันเพราะพลังงานจลน์ของก๊าซทั้งสองฝั่งคงเดิม ข้อ2นะคะกจะสูงกว่าขเพราะลวดระเหิดออกมาเพิ่มความดันไอฝั่งข ข้อ3ขจะสูงกว่ากเพราะฝั่งขมีจำนวนโมเลกุลก๊าซน้อยลงและข้อ4ไม่มีคำตอบ จากรูปนี้นะคะเมื่อเวลาผ่านไป1เดือน คราวนี้ พี่จะทบทวนเรื่องการเกิดสนิมนะคะ การเกิดสนิมเนี่ยต้องมี2ปัจจัย1คือออกซิเจน2คือความชื้น จะเห็นว่าจากรูปนี้เนี่ย เรามีทั้ง2อย่างเลยก็คือ ออกซิเจนมีไหมตอนแรกในนี้เนี่ยอากาศในนี้ก็จะมีออกซิเจนอยู่แล้ว ความชื้นมีไหมก็คือน้ำน้ำก็ให้ความชื้นดังนั้นเรามี ออกซิเจนเรามีความชื้นเพราะฉะนั้น เมื่อเวลาผ่านไป1เดือน จะเกิดสนิมขึ้น ถูกปะคะ เพราะว่ามีทั้งออกซิเจนและความชื้นฝั่งนี้ก็จะสามารถเกิดสนิมได้ ชึ่ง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 มีสนิม เมื่อเกิดสนิมแปลว่าอะไร แปลว่า มีการใช้ออกซิเจน มีการใช้ออกซิเจนดังนั้นออกซิเจนลดลง ออกซิเจนลดก็ ความดันลดลงตามไปด้วยนะคะเมื่อความดันของฝั่งนี้ลดลง ความดันฝั่งขอลดลง ฝั่งขอลดลงฝั่งกก็จะมีความดันเพิ่มขึ้นก็ จะดัน ให้น้ำฝั่งนี้เนี่ย สูงขึ้น นะคะก็คือจะได้ว่าฝั่งขอ จะสูงกว่ากอ เพราะว่าฝั่งขอมีจำนวนโมเลกุลก๊าซน้อยลงข้อนี้เป็นคำตอบของ ข้อที่ 14 นะคะ ข้อที่ 14 โอเคนะ คือข้อที่ 14 เนี่ย จากข้อนี้เราจะเห็นว่าลวดฝั่งนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเกิดสนิมได้ เพราะว่าเรามีทั้งแก๊สออกซิเจนและความชื้น ซึ่งก็คือความชื้นจากน้ำนั่นเองทำให้มันเกิดสนิมได้ เมื่อมีการเกิดสนิมเกิดขึ้น ก็คือจะมีการใช้ออกซิเจนในตรงนี้ไป เมื่อออกซิเจนในตรงนี้ถูกใช้ไปก็จะมีก๊าซน้อยลง เมื่อก๊าซน้อยลงก็จะมีความดันลดลง เมื่อความดันลดลงฝั่งนี้มีความดันมากกว่า ก็จะสามารถดันให้ตรงนี้เนี่ยสูงขึ้นไปได้ นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 14 ก็ตอบข้อที่ 3 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ